กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้อยู่ในเกมที่มีชื่อว่าโอ้ยปวดท้องไม่ใช่ วันนี้อยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Burning Piece เป็นเกมที่กูลองเล่นแล้วไม่มีเกาะอื่นเลยนอกจากเกาะนี้ แล้วก็ผลปีศาจนั้นมีอยู่2ผล ก็ map เป็น map beta เนาะก็มาเล่นได้นะ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากเรามาเล่นและรีวิวเขาเลยนะรีวิวผลเขาเลยโอ้ยกระตุก ใช่กูลืมปรับ <laughs> ลืมปรับให้ภาพมันFull HD หน่อย โอเคมาเรามาเริ่มจากผลแสงนะ รีวิวทุกอย่างในเกมแม่งก็มีแค่ผลเนี่ยแหละ <laughs> โอเค skill Z ปิ้วเป็นการยิงปิ้วออกไปเนาะ damage ก็ขึ้นอยู่การ up stat ของคุณเนาะโอเค ไปต่อ skill X เป็นการยิงปิ้ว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  ไอ้เหี้ยใครให้กูมารีวิวเกมอะไรพวกนี้ที่มันมี skill ปิ้วปิ้วปิ้วนี่กูน่าจะโดนด่ายับอะ แล้วก็ skill C เป็นลูกเตะเนาะก็มัน cooldown ก็ผลแสงก็น่าจะ cooldown นานอยู่เนาะโอเค ไม่นานมากแต่ก็นานอยู่ skill V เป็นการ ฝนดาวตกเป็นฝนของผลแสงแล้วฝนแสงเรียกฝนแสงโอเค เนื่องจากเรามีโค้ดด้วยนะเราเดี๋ยวเราให้โค้ดนะถ้าใครมาเล่น โอเคต่อไปผล Dark skill Z Dark Block มันน่าจะมีแหละ ไม่มี damage เหรอไม่เป็นไร skill X เป็นการดูดแล้วก็ตบตบตบใช่ใช่ดูแบบเนี้ย เนี่ยการดูดแล้วตบนะ หล่อเท่ดีนะต่อไป Dark Hole โอ้มี damage อยู่แล้วก็ดูดให้มันจมมิดไปด้วยเนาะเอ้ยหล่อเท่ว่ะ แล้วก็ skill V เป็น Dark Bomb เกมนี้มีอยู่เกาะเดียวนะเราบอกไปแล้วเฮ้ยมี Dark Bomb มี damage กูก็พอใจเกมนี้ก็สามารถลงน้ำได้ลงน้ำแล้วมึงก็ตาย ลงน้ำได้ไปลงน้ำแล้วมึงก็ตายแหละโอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ย ไอ้ตรงนี้กูคิดไปเองหรือว่าแม่งเหมือนไอ้นั่นเลยวะ ไอ้ Bee Swarm Simulator ใช่เลยไอ้เหี้ยนั่งเก็บตรงเนี้ย <laughs> ไอสัตว์นั่งเก็บตรงเนี้ยแม่งเหมือนมาก โอเคมีมอนอยู่หนึ่งตัวตรงนี้มีที่ restack แล้วเราสามารถเปิดฮาคิสังเกตได้ด้วยใช่ไหมนี่ฮาคิสังเกต กูมีคำถามอย่างหนึ่งเว้ยมันกันมอนใช่ไหม อ่ะกูปิดฮาคิสังเกตนะ มอนก็ไม่เห็นตบกูเลยเอ้าไอชิบหาย <laughs> เอ้าไอชิบหาย โอเคมีที่ reset stack ผลปีศาจราคา 25,000คือมึงไม่ต้องให้ฮาคิสังเกตก็ได้นะถ้ามอนมันจะตบกูไม่เข้าตั้งแต่แรกอะ มันรู้สึกเหมือนว่าน่าจะมีฮาคิเกาะด้วยไหมฮาคิเกาะขุดปุ่มอะไรวะ ไม่มีโอเค โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรให้รีวิวแล้วสำหรับเกมนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะ กูไม่ไหวแล้วปวดท้องไอ้เหี้ย ท้องไส้ปั่นป่วน โอเค ในมหาสมุทรมีอะไรวะ โอ้ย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 เอ เดด เกขา มุย